ที่กัมพูชาคุณผู้ชมครับมีแม่ค้าขายเครื่องสำอางคนหนึ่งเธอมาไลฟ์ตำหนิการทำหน้าที่ของสมเด็จฮุนเซนโดยเฉพาะเรื่องการปกปิดจำนวนตัวเลขทหารที่เสียชีวิตนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่สมเด็จฮุนเซนส่งตำรวจบุกไปรวบตัวเธอถึงบ้านเลย นี่คือหญิงชาวกัมพูชานะครับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยสั่งจับแม่ค้าขายโลชั่นคนดังของกัมพูชาเมื่อเช้านี้เองครับ
ค่ะ
โดยกองบังคับการตำรวจกันดารได้เข้าไปจับกุมเจ้าของโลชั่นชื่อดังหลังจากการจับกุมตำรวจส่งตัวเธอไปยังสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกันดารเพื่อสอบสวนและดำเนินการโดยคาดว่าการจับกุมในครั้งนี้เป็นเพราะว่าเธอออกมาไลฟ์ตำหนิฮุนเซนเกี่ยวกับการปิดบังตัวเลขที่แท้จริง
อืม
ของจำนวนทหารที่เสียชีวิตในระหว่างการสู้รบที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาในเมื่อสักครู่นี้ระหว่างที่เธอถูกคุมตัวออกมาเนี่ยเหมือนพูดอะไรด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่าเธอระบายอะไรออกมา
เออ เหมือนแบบพูดไม่หยุดเลยนะพยายามจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นต่างๆนานานะคุณผู้ชม
ครับ
นอกเหนือจากนั้นนะคะชาวกัมพูชาคนไหนที่กำลังหางานคุณปลอประสบสุรัสวดีอดีตรองนายกรัฐมนตรีประกาศเลยบอกรับซื้อทุ่นระเบิดของกัมพูชา
ครับ
ใครมีใครหาได้มาเอาไปเลยทุ่นระเบิดลูกหนึ่งลูกให้ลูกละ 10,000 บาทรับซื้อทุ่นระเบิดแบบบุคคลนะคะนี่คุณผู้ชมดูตรงนี้รับซื้อทุ่นระเบิดบุคคลแบบ PMN2 จากทหารกัมพูชาให้เลยราคาลูกละหมื่นนอกเหนือจากนั้นนะให้ทหารกัมพูชาติดธงชาติไทยหรือสติกเกอร์ธงชาติไทยที่รถยนต์ก็ได้หรือว่านอกเหนือจากนั้นแล้วติดเข็มกลัดธงชาติไทยที่ปกเสื้อร้านไหนรับทำเหมา1,000 ชิ้นทันทีแล้วยังไม่พอแต่งเพลงประกวดก็ได้นะประกวดแต่งเพลงรักชาติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชาให้รางวัลละ 10,000 บาทอีกด้วยค่ะ
เอาง่ายๆนะฮะเขมรคนใด
ครับ อืม
จะเป็นทหารหรือ ชาวบ้านนะฮะ
อืม
คุณมี IPM N2 เนี่ย
N2 ครับ
นะครับที่เขาห้ามมีแล้วคุณก็บอกคุณไม่มีอะไรก็ไม่รู้
อืม ครับ
เอามาขายผมว่าผมซื้อ
อืม อืม
นะฮะผมจะเป็นหนี้เป็นสินผมก็จะซื้อแล้วก็ เขียนจดหมายมาหรือส่งไลน์มานะครับ
อืมอืม
ว่าตอนนี้คุณมารออยู่ที่ประตูไหนก็ได้
อืม
ด่าน
อืมอืม
ที่นะที่ชายแดนเดี๋ยวผมจะไปเอา
คือคุณกายสัมภาษณ์คุณปลอดประสบเพื่อจะยืนยันว่าท่านรับซื้อจริงๆ
อยากรู้วัตถุประสงค์ว่าจริงหรือเปล่าแต่ถ้าบอกจริง
เออ เออ อืม
แล้วถ้าเกิดมีนะชาวกัมพูชาประกาศไปให้คนกัมพูชารับรู้เลยติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวผมจะไปรับที่ชายแดนเอง คุณท้ายก็ประสบไปเลยนะ
ลูกละหมื่นเลยนะ ถ้าอย่างนี้ต้องเป็นข่าวดังนะเขาต้องโพสต์กระจายข่าวกันเลยสิ
แล้วอยากจะให้เจ๊มาลี
ค่ะ
โฆษกกลาโหมกัมพูชาเนี่ยออกมาแถลงหน่อย
เออ ค่ะ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยว่าถ้าเกิดตัวเองบริสุทธิ์จริงอะว่ากัมพูชาไม่ได้ใช้ทุ่นระเบิดแล้วจริงๆก็ออกมาพูดเลย
อืม
นะตอนนี้เปิดช่องเลยให้ทหารกัมพูชาหรือประชาชนคนกัมพูชาถ้ามีทุ่นระเบิด PMN2 ให้ติดต่อมาเลย ให้ทุ่นละ
ค่ะ
10,000 บาทครับ
นี่แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมกลายเป็นว่าข่าวนี้เนี่ยสื่อกัมพูชาปิดเงียบเลยเงียบกริบเลยหลังจากที่คุณปลอดประสบมีการโพสต์นะมาเลยนี่หางานให้นะถ้าเกิดว่าใครไปหาทุ่นระเบิดได้นะให้เลยทุ่นละหมื่นสงสัยเขากลัวว่าคนทำจริงหรือเปล่าฮะ10,000นี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะคุณกายคุณผู้ชมขณะเดียวกันทหารกัมพูชาที่ติดโซเชียลเนี่ยโพสต์ภาพกองกำลังที่กำลังเดินไปแนวหน้าอิ่มหนำสำราญกันบนอาหารบนรถบรรทุกนะคะที่ไม่ได้บรรทุกแค่คนและขนอาวุธยุทโธปกรณ์ลำเลียงไปด้วยที่จะเห็นชัดๆนะมีการขนอาวุธนะทั้งที่ไทยและกัมพูชาเราทำข้อตกลงเรื่องหยุดยิงกันไปแล้วไม่ใช่หรอ
ครับ
หลายคนบอกเอ้า กระสุนลำเลียงไปแถวหน้าภาพนี้คืออะไร ทำไมล่ะโอ
ก็ตกลง้กันแล้วนี่บรรลุข้อตกลง 13 ข้อที่มาเลเซีย
ค่ะ
หยุดยิงแล้วก็ไม่มีการยั่วยุซึ่งกันและกันแต่เหมือนกัมพูชาเขาเตรียมพร้อมเลยนะครับส่วนอีกภาพหนึ่งผู้ชมไปดูกันครับเป็นภาพที่ทหารกัมพูชาสวมหน้ากากกันก๊าซพิษครับคำถามคือ
อืม
สวมทำไม
อืม
เพราะว่าไทยเราไม่เคยละเมิดกติกาใดๆเลยไม่ได้ใช้อาวุธทางเคมีนะอย่างวันก่อนเนี่ยกัมพูชาเขาบิดเบือนกล่าวหาว่าไทยโปรยสารเคมีใช่ไหมซึ่งบอกว่าไม่ใช่อ่ะเป็นภาพการตัดไฟที่ต่างประเทศนู่นนะครับนะแล้วเราไม่ได้ใช้อาวุธทางเคมีเลยหรือที่เห็นใส่แบบนี้คุณปุ้มมันจะพอเป็นอะไรได้บ้าง เหม็นไหม เหม็นกลิ่นศพเพื่อนทหารด้วยกันหรือเปล่าที่ยังไม่ได้ไปเก็บศพเพื่อนตัวเองตามแนวชายแดนอ่ะ
อ๋อ ที่ทหารไทยชาวบ้านบอกว่าใส่หน้ากากอนามัย3ชั้นกลิ่นยังอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยนะครับส่วนชาวกัมพูชาคนนี้ครับออกมาโพสต์คลิปเลยนะครับสภาพรถที่บอกว่าถูกเผาโดยคนไทยแต่คุณผู้ชมดูให้ดีนะ
มันบอกว่ารถเนี่ย โดนเผาโดยคนไทย ประเทศไทยลองบอก
นี่เขาบอกว่าเนี่ยคนไทยมาเผารถเขา
แล้วมึงดูรถสนิมขึ้นเกลอะขนาดนี้กี่สิบปี
ดูสภาพรถที่
ฮะ
คือไม่ฉลาดเลยเนาะ
ถูกเผาหน่อยสิ นี่มันเหมือนเผามานานแล้วอะสนิมเคลอะเลย
หัวชิบหัวกับเขมรนั่น มันบอกว่ารถเนี่ย
มันเหมือนของเก่าอะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่ามันตีเนียนอีกแล้วอะแล้วมากล่าวหาไทยเราอีกแล้ว
โดนเผาโดยคนไทย ประเทศไทยลองบอก แล้วมึงดูรถนะสนิม
อืม
นะคล้ายๆกับ
ขึ้นเกลอะขนาดนั้นกี่สิบปีแล้ว
MK84 อะ
เออ
ระเบิดที่บอกว่ามีผู้ช่วยทูตทหารมาดูเลยแ
คือไม่ฉลาด
ค่ะ
ล้วบอกเนี่ยไทยก็โจมตีกัมพูชามาแต่คนบอกแม่มันเป็นระเบิดเก่าอ่ะอันนี้มาเป็นรถยนต์เก่าแล้วก็กล่าวหาว่าไทยเราไปเผารถเขาอีก
อาอืม อืม อืมถ้าเกิดไทยบางคนบอกโอ้รถเก่าขนาดนี้เอามาปลูกสะระแหน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
แต่อย่างเมื่อกี้นี่ ทีมบก.ของเราช่วยคิดคำนวณมาให้แล้ว 10,000 บาทที่คุณปลอดประสบบอกนะคะถ้าเกิดเทียบเท่านะตีเป็นเงินเรียวกัมพูชานะล้านกว่าเรียวกัมพูชาเลยนะ
ครับ โอ
อ้าวช่วยกั้นตีข่าวไปถ้าเกิดว่าเนี่ยใครเจอทุ่นระเบิดใช่ไหม
ใครมีความสามารถเอาแปลเป็นภาษากัมพูชาหน่อย
บอกเขาเลย
เผยแพร่ไปเลยนะ
นะ อืม
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ